ขณะนี้เป็นเวลา 5:00 นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทำการชมพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งเราต้องไปรวมตัวกันก่อนที่หน้าอุทยานนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินไปกับเจ้าหน้าที่นะคะ เราไม่สามารถเดินไปเองได้นะ ไปค่ะ หนาวมาก อากาศในตอนเช้าๆของช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 12-13 องศาค่ะ ไปเดี๋ยวไป โอ้โห ทรายเข้าเต็มรองเท้าเลยทีนี้
ตอนนี้เราก็ถึงผานกแอ่นที่เรียบร้อยครับ เวลาประมาณ
เย้ ตี 5:30
5:30 พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ตอนนี้เป็นช่วงแบบทไวไลท์ อีกสักพักพระอาทิตย์น่าจะขึ้นมาให้เราได้ชมความสวยงาม อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ
ทุกคนคะ มีใครเคยคิดเหมือนเราไหม ตอนเด็กๆเราชอบคิดว่า เมฆต้องนุ่มมากแน่ๆ ลอยเป็นปุยสีขาว อยากจะลงไปนอนบนนั้นมากๆเลย วิวสวยๆพร้อมกับโดนน้องทากกัด แล้วก็พอเดินมาจากผานกแอ่นนะคะ เดินมาประมาณ 250 เมตร จะเจอลานพระแก้ว สามารถมากราบไหว้สักการะตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
นี่ไปน้ำตกถ้ำใหญ่ แล้วก็จะไล่มาสระอโนดาต
แล้วก็
แล้วก็จะตัดเข้าตรงนี้
ผาเยมเมฆปะ
ผาเยเมฆ แล้วก็เดินมาถึงผาลมสักครับ แล้วก็เดินกลับทางเลียบผา
เราแบบถ้าถึงตรงผาไหนก็แวะดูพระอาทิตย์ตามแนวผาตรงนี้เลย
อาจจะผาเยเมฆหรือไม่ก็ผาหมากดูกเดี๋ยวดูเวลาอีกที
ใช่ปะ พอเราเดินมาทางเส้นที่จะต้องไปน้ำตกนะคะ ที่แรกที่เราจะเจอเลยก็คือพระพุทธเมตตาค่ะ แนะนำให้กราบไหว้สักการะก่อนเริ่มการเดินทางบนภูสำหรับวันที่2นี้นะคะ เพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัยค่ะ มันต้องมีทางเดินไปอีก ที่มันจะเจอต้นน้ำตกอ่ะ ถึงแล้วน้ำตกถ้ำใหญ่นะคะ หน้าหนาวแล้วน้ำก็จะน้อยๆนิดนึง เส้นทางอีกยาวไกล
ร้อน
ไม่มีร่มเลย มาได้เจอร่มแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ผานาน้อย จะมีร้านค้าสวัสดิการอยู่ร้านหนึ่งนะคะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราบอกว่า
ไปน้ำตกถ้ำใหญ่ แล้วก็จะไล่มาสระอโนดาต
แล้วก็
แล้วก็จะตัดเข้า ตรงนี้
ผาเยี่ยมเมฆปะ
ผาเหยียบเมฆ แล้วก็เดินไปถึงผาลมสักครับ แล้วก็เดินกลับทางเลียบผา
นั่นแหละค่ะ จริงๆเราจะเดินเลียบเส้นน้ำตกก่อน แต่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ ปวดฉี่ค่ะ แล้วก็หิวมาก ก็เลยเดินตัดเข้ามาที่ผานาน้อยเลย เพราะว่ามีร้านค้าสวัสดิการแล้วก็มีห้องน้ำค่ะ
แดงแดงว่ะ
หนูใส่เฉาก๊วยค่ะ แล้วก็ลูกชิด ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ผาเหยียบเมฆแล้วนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าผาเหยียบเมฆคะ
มันจะมีหินก้อนหนึ่งครับผม ที่ว่าเราไปยืนแล้วมันจะแบบเราเหมือนยืนเสมอเมฆ ก็เลยเป็นที่มาของผาเหยียบเมฆ
ก็เลย อ๋อ
จริงเปล่าไม่รู้นะ คิดเอง ที่มาของผาเหยียบเมฆนะครับ
เขาก็เหยียบหินก้อนนี้ เพราะว่ามันจะเสมอกับระดับเขาเรียกอะไรนะระดับ
เป็นไงได้เหยียบเมฆแล้ว
ทุกคนวิวสวยมากแบบพาโนรามาเลย ถึงแล้วผาแดงค่ะ หน้าผาค่อนข้างชันนะคะทุกคน จริงๆมาลงไปตรงนู้นได้นะ นู่น แต่ว่าเราอยู่แค่ตรงนี้พอ อันตราย ใกล้แล้ว ใกล้ความจริง ถึงแล้วใช่ปะ ถึงผาลมสักแล้ว กี่โมงนะ บ่ายสาม ร้านค้าเพียบเลย ว้าว เดี๋ยวเดินไปดูวิว
ก่อนขึ้นป้าไปนัดหมอเลยไม่ต้องให้หมอนัดหรอก
แต่ป้าก็ขึ้นลงบ่อยไหมครับ
จ้ะ
คนวิวสวยมาก ก็คือเป็นผาแบบ ผาจริงๆ เสียวเลย
อีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำหรับการชมพระอาทิตย์ตกที่ภูกระดึง นั่นก็คือที่ผาลมสักแห่งนี้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าใครที่มาภูกระดึงนะคะ ก็มักจะมาชมพระอาทิตย์ตกที่ผาแห่งนี้กันทั้งนั้นค่ะ
ก็ เราก็กำลังจะเดินกลับ ใช่ไหม
ใช่ ตั้งใจว่าจะไปดูพระอาทิตย์ที่ผาหมากดุก แต่ว่าไม่รู้จะไปทันไหมนะคะ
ถ้าไม่ทันก็เอา
แวะดูตรง
ผาเยเมฆ
โอเค เจอกันค่ะ
ยังไงเราไปเจอกัน
อากาศเริ่มเย็นแล้ว พระจันทร์มาแล้วอ่ะ 5:20นี่พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้ ชึบ นี่ ว้าว
คราวที่แล้วที่พี่ไปอาบกลางคืนมามัน5 องศาไง
โอ้ โหถ้าห้าหนูก็ไม่ไหวนะ
ใช่ใช่มัน5กลางคืนอะ
เดือนไหนครับ5 องศา
ธันวา
โอ้
อันเนี้ยพี่เจอ10 กว่านี่พี่ถือว่าชิลนะ หนาวด้วยลมด้วย
ใช่
พี่เคยมาแล้ว
โอ้
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ลานกางเต็นท์แล้วในเวลา
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง เกือบขิด ขาแพงอีก เลิศ
ไหนๆก็วันสุดท้ายก่อนจะลงภูแล้ว ก็ขอแวะทานของอร่อยๆข้างบนภูสักนิดนึงก่อนกลับค่ะ เริ่มที่ปาท่องโก๋ก่อนเลยค่ะ กินกับน้ำชาร้อนๆบอกเลยว่าฟินมาก ต่อด้วยนี่เลยค่ะ signature ของภูกระดึง ไข่กระทะร้อนๆกินตอนเช้า อร่อยมากทุกคน พออิ่มแล้วนะคะ เราก็เดินเล่นมาเรื่อยๆค่ะ จนมาเจอกับนี่เลยค่ะ เป็นร้านโปสการ์ดนะคะ แล้วก็มีของฝากของที่ระลึกจากภูกระดึงขายด้วยนะคะ ใครที่อยากจะซื้อของฝากจากภูกระดึงไปฝากคนที่บ้านหรือว่าฝากเพื่อนนะคะ ตรงนี้ก็สามารถแวะซื้อกันได้เลยนะคะ
ทุกคนที่นี่เขามีให้เขียนเป็นสมุดบันทึกความทรงจำด้วยนะคะ อันนี้เรามาเดือนพฤศจิกาก็จะมีให้เลือกเขียน2เล่ม เล่ม1เล่ม2แต่ว่าเราจะเลือกเขียนเป็นเล่ม2นะคะ
เป็นครั้งแรกที่มาภูกระดึง ตอนแรกคิดว่าจะมาคนเดียว เหมือนทุกๆที่ที่เคยไป แต่อยู่ๆก็มีคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเราพอดี ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือโชคชะตาที่ทำให้เรามาพบกัน เขาเข้ามาได้ถูกจังหวะและเวลามากๆ จากที่เราจะได้เที่ยวคนเดียวเหมือนครั้งก่อนๆ กลับทำให้เราได้เที่ยวด้วยกัน เที่ยวคนเดียวกับเที่ยวคนเดียวมาเจอกัน ก็อย่างนี้แหละเนาะ ได้เจอคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน มันโคตรดีเลยแหละ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าดี เพิ่งเข้าใจก็วันนี้ว่าทำไมพอทุกคนไปภูกระดึงหนึ่งครั้งถึงต้องมีครั้งที่สอง เราว่าความสวยงามและเสน่ห์ของภูกระดึงไม่ได้อยู่ที่วิวหรือบรรยากาศเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ผู้คนและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา และเป็นสถานที่ที่มีช่วงเวลาที่ทำให้เราได้ใช้อย่างคุ้มค่าและน่าจดจำมากที่สุด รักนะภูกระดึง แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเวลาที่จะต้องลงภูนะคะ ขาลงขอบอกนิดนึงว่าอยากให้ทุกคนลงก่อนเวลาบ่ายโมงนะคะ เป็นไปได้ให้ลงก่อน 11 โมงหรือว่าเที่ยงค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาประมาณบ่าย2ถึงบ่าย3เนี่ย จะมีช้างออกหาอาหารนะคะ บริเวณซำแค่แล้วก็ซำกกโดนค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30นะครับ แล้วก็ เดินลงมาถึงที่ทำการอุทยานแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้ว ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ
ตึงทั้งตัวของจริง เต็ม10ไม่หักค่ะ
เดี๋ยวยังไม่จบค่ะ
เบื้องหลังความโรแมนติกนี้นั้น ชิโนชิไมแล้วหนึ่ง ตบหมวกหลุดไปอีกหนึ่งค่ะ ถ่ายใหม่จ้า
เขาห้ามมาหาค่อย
ห้อยขาอีก เถียงกันแล้วหนึ่ง เป็นการถ่ายพระอาทิตย์ตกที่แบบวุ่นวายมากค่ะทุกคน
ต้อง
บ๊ายบายภูกระดึง